สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ EP นี้มาพบกับยิ้มหวานค่ะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมคอนโดมิเนียมทำเลดี และสำหรับห้องนี้ค่ะเขามีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ให้กับทุกท่านด้วย ซื้ออยู่อาศัยเองหรือซื้อเพื่อการลงทุนบอกได้เลยค่ะ ว่าซื้อปุ๊บทำกำไรได้เลยทันทีนะคะ กับโครงการ Plum Condo แหลมฉบัง 2 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า โรงพยาบาล และยังอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบังด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้กับ Harbor Mall Makro แหลมฉบังค่ะ โรงพยาบาลวิภาราม โรงพยาบาลแหลมฉบังอินเตอร์ค่ะ และสำหรับภายในโครงการเองนะคะเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าออกด้วยระบบ Key Card Access นะคะ และยังมีพื้นที่ส่วนกลางไว้คอยบริการลูกบ้านค่ะ ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำและก็สวนสาธารณะด้วยค่ะ ในตัวโครงการเองนะคะ มีร้านค้าคอยให้บริการลูกบ้านค่ะ อาทิเช่นนะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านกาแฟ ร้านตัดผมนะคะ และนอกจากนั้นแล้วค่ะ ด้านในห้องนะคะ ก็ยังสวยน่าอยู่มากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ที่หน้าห้องเลขที่ 18/570 เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคารดีค่ะ ชั้น 1 ของโครงการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นชั้นนี้เคลื่อนย้ายนะคะ เดินทางก็สะดวกสบายด้วยค่ะ ภายในห้องค่ะจะเป็นห้องนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ มีโซนของห้องครัวและก็มีระเบียงด้วยค่ะ กับขนาดพื้นที่ 24.09 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องพร้อมอยู่นะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดินเข้ามานะคะภายในบริเวณด้านในห้องค่ะ โซนแรกจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะภายในห้องค่ะเขาก็มีการ built-in นะคะเป็นชั้นวางทีวี และก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะต่างๆให้แล้วบางส่วนค่ะ รวมถึงมีโซฟาให้ด้วยค่ะ มุมนี้สามารถใช้เป็นมุมห้องนั่งเล่นได้สำหรับนะคะมุมห้องรับแขกก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นนะคะโซนในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ บริเวณนี้ก็เพิ่มเติมโต๊ะกลางเข้ามาได้เช่นกันค่ะ มีขนาดกว้างพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ และพื้นที่ถัดมาค่ะคุณผู้ชมพามาดูกันที่บริเวณห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนนะคะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นแยกเป็นสัดส่วน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะไม่ต้องกลัวในเรื่องของสเปซภายในห้องนะคะ เรียกว่าเขาแบ่งแยกสเปซได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ก็สามารถที่จะหาม่านเนี่ยมาติดเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวห้องเองนะคะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ครบครันแล้วล่ะค่ะ มีทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง และก็มีเตียงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เพิ่มเติมในเรื่องของฟูกก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยค่ะ และโซนของห้องนอนเองนะคะเขาก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมชมวิวนะคะทำให้ห้องนอนของคุณค่ะ ดูโล่งแล้วก็กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในห้องค่ะจะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ในห้องน้ำค่ะก็จะมีการกั้นแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกรวมถึงสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียวค่ะ บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะจะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งเรามีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัว top เนี่ยซิงค์ล้างจานรวมถึงตู้เก็บของไว้บางส่วนแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็แค่เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า สามารถที่จะพร้อมอยู่ได้เลยเช่นกันค่ะ พื้นที่ถัดมาติดกับบริเวณของห้องครัวค่ะ จะเป็นพื้นที่ของระเบียงนะคะ มีประตูกั้นนะคะกับประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ พื้นที่ระเบียงเองมีขนาดกว้างพอสมควร สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าก็ได้ ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าตากผ้าก็ได้เช่นกันค่ะ
การเดินทางไปยัง Plum Condo แหลมฉบัง 2 เริ่มต้นบนถนนเมืองใหม่กลาง ฝั่งตรงข้าม Makro ฟู้ดเซอร์วิสแหลมฉบัง ขับตรงไป 400 เมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจคอนโดห้องสวยหลังนี้ในโครงการ Plum Condo แหลมฉบัง 2 ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือจะนัดชมสถานที่จริง กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรากันได้ค่ะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางน้องใหม่กับ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะพร้อมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับนะคะ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าไม่อยากจะพลาดทุกการอัปเดตอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย และพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ